เป็นชื่อว่า Language for Communication นะคะ อยู่ในคณะมนุษยศาสตร์
อืม
เรียน base เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาที่สามหนึ่งตัว
เราต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับภาษาที่เราเรียนไหมสมมติอยากเข้าเขมรเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับช่อง Lady
เลดี้ กันนี่
Gunny อ่าวันนี้นะคะเรามีเพื่อนของเจเลดี้เองนะคะชื่อว่าพี่
กิ๊กค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมารีวิวนะคะเอกอะไรคะ
Language for Communication ค่ะ
หรือว่าจะเรียกได้ว่าเป็นภาคอินเตอร์ของมนุษย์ก็ได้ใช่ไหมคณะมนุษย์ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ เป็นชื่อว่า Language for Communication นะคะ อยู่ในคณะมนุษยศาสตร์
อืม
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามศวนั่นเอง
อืม
เป็น international program เลยค่ะ
อ่าก็คือเป็นอินเตอร์นั่นเองเพราะมีน้องๆถามเราเรื่องอินเตอร์มาเยอะมากแล้วจริงๆเราก็เป็นเพื่อนกับกิ๊กนะคะตั้งแต่ม
ใช่ หนึ่ง
หนึ่ง <laughs> เราก็เลยได้อัญเชิญมานะคะก็คือเป็น
ใช่
LCC
ใช่อ่าเรียนเป็นภาษาค่ะ จริงๆมันจะมีทั้งหมดอ่ะสี่ภาษาด้วยกัน
อืมอ่า
อันนี้ขอ based on คลิปนี้ไว้ว่าเป็นแบบตอนที่เราเรียนเนาะ เพราะว่าตอนนี้หลักสูตรอ่ะมันมีการพัฒนาไปไกลมากๆ
อ่า อาจจะเปลี่ยน อืม
คือเราเป็นรุ่นสองเลยของแบบเอก LCC อันเนี้ย
อืม
ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่ภาษาด้วยกัน ภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสภาษาเขมร
อ่า
แล้วก็ภาษาเวียดนามต้องอธิบายก่อนว่าเอก
อืม
LCC เรียนเป็นเอกคู่นะคะ เรียน base เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาที่สามหนึ่งตัว ที่เรารู้มาตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าจะต้องเรียนควบคู่กันไประหว่างภาษาตะวันออกและภาษาตะวันตกภาษาตะวันออกก็คือพวกเขมรเออเวียดนามนั่นเอง
อื ม
ตะวันตกก็จะเป็นเยอรมันกับฝรั่งเศส
เราอยากให้นะคะพี่กิ๊กบอกว่าเรียนอะไรบ้างคร่าวๆอืม
อาจารย์เขาจะพูดเสมอเลยก็คือเราจะเน้นเกี่ยวกับทักษะฟังพูดอ่านเขียนของทั้งสองภาษานะ
อืม
ก็คือมันเป็น language for communication ก็คือเราจะเรียนแค่เบสิกพื้นฐาน แต่ว่าเน้นเอาไปปฏิบัติจริง แล้วก็ใช้งานจริงมากกว่าอะไรแบบเนี้ยอ่ะเราต้องบอกก่อนใช่ไหมว่าเราเรียนเอกคู่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมัน
อ่า
แล้วก็จะเรียนตั้งแต่ทักษะฟังพูดอ่านเขียนของทั้งอังกฤษแล้วก็เยอรมันเลย ก็ทั่วไปก็จะเป็นวิชา สวู ทั่วไปที่เราต้องเรียนใช่
อืมอืม
ของเราเนี่ยจะต้องเรียนภาษาใดภาษาหนึ่งเป็นวิชาเลือกตอนที่เราอยู่ปีสามระหว่างเขมรแล้วก็เวียดนามนะค่ะ
อืม แสดงว่าคือยังไงอะถ้าตอนนี้ก็คือคนที่มาเรียนเอกพี่กิ๊กเนี่ยจะสามารถรู้มากกว่าสองภาษาแน่นอน่อ่าเราต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับภาษาที่เราเรียนไหมสมมติอยากเข้าเขมรเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช แน่นอน เรียกว่าเป็นข้อดีได้ไหม เป็นเอกที่ไม่ต้องยื่นโดยใช้ภาษาที่สามตอนที่เราเข้ามันยังเป็นสอบ
อืม
แกด แพท ธรรมดาทั่วไปอยู่เนาะ ก็คือยื่นแค่คะแนน แกด
แล้วอยากรู้ว่าเรียนอังกฤษเข้มข้นขนาดไหน
ที่เราพูดไปตั้งแต่แรกว่าแบบเขาอยากจะเน้นที่ทักษะการฟังพูดอ่านเขียนมากกว่าเจาะลงไปที่ตัว
อืม อ๋อคือเหมือนเขาพยายามให้เราแบบได้หลายๆด้านแต่ไม่ได้แบบเจาะเหมือนแนวเอกมนุษย์อิงอะไรอย่างงี้เนาะเออเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่เหมือนมันไม่ได้เจาะลงไปที่คอของภาษาขนาดนั้น แต่ว่าแบบเออให้ให้ได้แบบว่าให้ได้ทักษะแบบทั้งฟังพูดอ่านแล้วก็เขียนอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ก็มีนะมีแบบมีวิชา
อืม
linguistic เป็นวิชาที่มันเป็นแบบว่าเรียนตั้งแต่เสีย
อืม อืม
คำวลีจนมาถึงแบบการเรียงประโยคอะว่ามันจะแบบ
อืม
เริ่มต้นขึ้นมาเป็นยังไงอะเราจะเรียกพวกนั้นว่า
อืม
linguistic เพื่อที่จะให้เราแบบออกเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นทำความเข้าใจกับรูปประโยคได้ดีขึ้นรู้ว่าแต่ละไวยากรณ์ของแต่ละภาษามันมาจากอะไรซึ่งตัว linguistic อะจะมีเรียนทั้งของอังกฤษแล้วก็เยอรมันเลยนะก็คือเรียนเอกคู่ก็คือเออข้อเสียก็คือเรียนเยอะมากใช่
อืม อืม อุ้ยนี่ก็เอกคู่เหมือนกัน
ใช่เนี่ยเรา
คือเอกคู่มันจะแบบเรียนไปทั่วใช่ไหม
ใช่คือด้วยความที่มันเป็นเอกคู่อะเนาะ เกิดใครที่แบบว่าอยากได้อยากได้ภาษาที่สองอยากได้ภาษาที่สามไปพร้อมๆกันเลยอะไรแบบเนี้ยก็ก็โอเค
ในคณะมนุษย์เนี่ยไม่ได้จำเป็นแค่เอกของพี่กิ๊กนะคะแต่ว่าเป็นเอกอื่นๆด้วยก็คือจะมีโครงการแลกเปลี่ยนไปประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่มันจะเป็นการสอบชิงทุนเนาะเออเป็นแบบทุนจากคณะเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
จริงๆในคณะมนุษย์อะมีทุนเยอะมาก มีไปประเทศนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยถ้าเออติดต่อกับอาจารย์เอาไว้อะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็ติดตามเพจที่อาสวูอะไรแบบเนี้ยค่อยแปะไอจีให้นะทุกคนเออใช่อะไรประมาณนี้
อืม อืม โอเค ก็คือไปถามในเพจนี้ว่ามี
ใช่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 
ทุนอะไรบ้างโครงการอะไรนะคะ
ใช่ค่ะคือทุนไอ้แล้วก็ไอ้ตัวทุนไปอังกฤษอะก็คือจะเป็นแบบตั้งแต่แรกเลย ตอนที่เริ่มแบบไปประถมนิเทศคณะมนุษยศาสตร์อะเขาจะให้สอบโทอิค
สิ่งที่ต้องทำก็คือลองไปสอบถามเพิ่มเติมแล้วก็ให้เตรียมคะแนนโทอีกเอาไว้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่ใช่คือจริงๆมันจะมีเปิดให้สอบโทอีกนะคะตอนแรกที่เราเข้าไปเลยอันนี้คือ based on ประสบการณ์เราเนาะตั้งแต่แบบวันแรกที่แบบหลังจากช่วงประถมนิเทศเลยแล้วเขาจะเอาตัวคะแนนตัวนั้นเนี่ยก็คือเป็นคะแนนรวมของคณะมนุษย์ทั้งคณะเลยอะ
อืม อืมอืม
มาแบบว่าตัดสินกันคือเหมือนแบบว่าใช่มาเรียงคะแนนกันมันก็จะแบบทุนมันเยอะมากจำนวนของทุนอะมันก็จะลดหลั่นกันไปตามคะแนนเนาะเออถ้าได้แบบคะแนนสูงหน่อยก็จะได้ทุนเยอะอะไรแบบเนี้ยถ้าได้คะแนนน้อยหน่อยก็จะแบบต้องจ่ายเยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ย
มาเรียงคะแนน ตามคะแนน อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นก็ถ้าทำคะแนนโทอีกมาดีๆก็จะปังมาก
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าแบบเตรียมตัวมาดีอะไรแบบเนี้ยก็จะแบบเยี่ยมเลย
เข้าเอกนี้แล้วได้ฝึกงานที่ไหนยังไงกันบ้างคะพี่กิ๊ก
เอกเรานะคะคือด้วยความที่มันเป็นเรียนภาษาแบบค่อนข้างที่จะทั่วไปมากๆเนาะคือมันเรียนแบบฟังพูดอ่านเขียนอะไรแบบเนี้ยคือคนที่เรียนสายภาษาจะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบจริงๆสายภาษาคือฝึกงานได้เยอะมากหลายสายมากไม่ว่าจะแบบสายการบินสายแบบใครสนใจด้านไหนอะขอให้มันมีการสื่อสารกันระหว่างเรากับผู้คนมีการใช้ภาษาเป็นงานที่แบบเราต้องพูดคุยกับผู้คนบ้างอะไรแบบเนี้ยแบบงานในออฟฟิศอะเราก็ต้องคุยกับคนอยู่แล้วใช่ไหมสายการบินอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องคุยกับผู้โดยสารหรือทำงานแบบบริการเราก็ต้องคุยกับลูกค้าอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม อืม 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 บางทีอะถ้าเราไปฝึกในบริษัทหรือว่าองค์กรที่แบบเขาเห็นว่าอุ้ยเราทำงานดีนะเราอาจจะได้ทำงานต่ออันนั้นได้เลยเวลาเรียนจบปุ๊บใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะคะล่ามก็ได้ใช่ไหมเป็นล่ามอืม
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นล่ามก็ได้บางคนแบบบางทีเวลาเรานึกถึงล่ามเราจะนึกถึงแค่แบบสถานที่ท่องเที่ยวใช่ปะแต่แบบตอนที่แบบเราทำงานจริงๆอ่ะมันจะมีแบบมา offer อย่างเช่นล่ามในโรงพยาบาลอ่ะทุกคนรู้ป่ะว่ามันแบบเออมันมันค่อนข้างน่าสนใจนะแบบว่าเออจริงๆแบบคนที่เป็นคนต่างประเทศเขาก็ต้องไปหาหมอเหมือนกันซึ่งแบบเออในโรงแบบใช่ในโรงพยาบาลอ่ะมันจะมีศูนย์ล่ามเลยนะ
อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่บางทีเขามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่านี่พวกแบบล่าเวลาศิลปินมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะแบบได้ใกล้ชิดศิลปิน
ใช่ถ้าเกิดว่าแบบเออเรียน เอกแบบเกาหีลีอะไรแบบนั้นเออก็แบบฟินเลยจ้ะ
เกาหล ญี่ปุ่น อะไรอย่างงี้ ถ้าจบแล้วเนี่ยทำงานอะไรได้บ้าง
เราพูดเลยว่าเหมือนฝึกงานเลยสิ่งที่เราเรียนอ่ะมันค่อนข้างที่จะกว้างมากก็ทำแบบจบไปแล้วทำเป็นงานแบบ พี อาร์ เอช อาร์ ทำงานบริษัททำงานบริการหรืออะไรก็ตามเออใช้ภาษาของเราในการสื่อสารได้อะไรแบบเนี้ยก็คือแบบจบเลย
อืม แบบจะเรียนต่อสมมติภาษาที่สามเรียนเวียดนามเรียนต่อ่ในเวียดนามเรียนต่อเยอรมันก็ไปเรียนต่อที่เยอรมันอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช ใช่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 การที่เราจะไปเรียนต่อได้อย่างเงี้ยเราจะต้องมีระดับภาษาที่แบบว่าระบุไว้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคือเราเอาความรู้ที่เราได้จากตอนที่เราเรียนอะไปสอบวัดระดับภาษาให้ได้ตามที่เขากำหนดแล้วหลังจากนั้นก็ไปยื่นขอทุนได้เลยอะไรแบบเนี้ยเยอรมันอย่างเงี้ยมีทุนการศึกษาเยอะมากแล้วก็เป็นทุนฟรีด้วยนะเยอรมันอะเขาให้ความสำคัญกับการศึกษามากเพราะฉะนั้นเนี่ยว่าเราเรียนจบปริญญาตรีที่นี่แล้วเราอยากไปต่อโทที่เยอรมันอย่างเงี้ยทุนแบบเรียนฟรี
อืม อืมอืม
fact อย่างหนึ่งของเยอรมันคือเยอรมันแบบเรียนฟรีตลอดชีวิต
อืมแต่ว่าในปัจจุบันต้องบอกเลยว่าแบบคนไทยไปเยอรมันเยอะมากไปเรียนต่อเยอรมันไปทำงานเยอรมันเนาะเยอะเยอะพอสมควรสิ่งที่ประทับใจในเอกนี้นะคะของพี่กิ๊กมีอะไรบ้างคะ
ใช่ สำหรับเรานะแบบคนที่อยู่ในคณะด้วยกันอะเพื่อนแล้วก็อาจารย์อะน่ารักมากคือเอกเราอะมันคนน้อยมากเลยทุกคนแบบคือเอกเราอะเอกเยอรมันของเราอะมีคนแค่ยี่สิบกว่าคนเองทุกคนยี่สิบหรือยี่สิบสองอะไรประมาณนี้ใช่สนิทกันมากคือแบบเป็นห้องเรียนเล็กๆแล้วอยู่ด้วยกันตลอดเลยอะกับเอกฝรั่งเศสอะก็คือสนิทกันนะอะไรแบบเนี้ยอืมอีกอย่างหนึ่งที่เราแบบอยากชมมากๆเลยสำหรับเอกเราแบบของเราเองนะประสบการณ์ที่เราเจอมาเองคืออาจารย์เราน่ารักมากแบบเราไม่ได้ต้องมีความรู้เกี่ยวกับภาษาแบบที่สามที่เราจะเรียนมาก่อนใช่ไหมอะแล้วก็เลยเหมือนมาเริ่มใหม่อะแล้วมันเหมือนเด็กตัวเล็กๆแบบมันไม่มีความรู้เลยอะ
อืม อืม รู้จักกันหมดอ่ะ อืม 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 อืม
แล้วมันเหมือนเด็กตัวเล็กๆแบบมันไม่มีความรู้เลยอะ
เราอะไม่มีความรู้ภาษาเยอรมันเลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเยอรมันเลยแม้แต่นิดเดียวก่อนที่เราจะเข้ามาที่นี่แต่เรารู้สึกว่าเราอยากเรียนเอออะไรประมาณนี้เราแบบที่นี่ก็เป็นแบบที่หนึ่งที่ไม่ใช้คะแนนเยอรมันอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็เลยเข้ามาเรียนแล้วคืออาจารย์อะน่ารักมากคือเขาเข้าใจธรรมชาติของคนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนใช่แล้วภาษาเยอรมันก็เป็นภาษาที่ยากนะมีเรื่องเพศความแบบไวยากรณ์การออกเสียงเอออะไรเอยที่มันยากก็จะมีทั้งอาจารย์ที่ใจดีแล้วก็อาจารย์ที่ดุแต่ว่าแบบในความดุอะคือมันมีความน่ารักอยู่ในนั้นอะ
ไม่รู้เลยอืม <chuckles> อืม อืม อืมอืม
หลังจากจบมาแล้วอ่ะเรายังติดต่อกับอาจารย์เราอยู่แล้วคือเขาก็ nice กับเรามาก
อืม อ่าสุดท้ายนะคะถ้าทุกคนมีข้อสงสัยอะไรเราก็จะฝากนะคะเอาฝากเพจหน่อยค่ะของ
ของแอล
แอลซี
ซีซี
ซี
ที่เรารู้นะจะมีอยู่สองช่องทางด้วยกันก็คือ ไอ จี เนาะ underscore lcc swu
เดี๋ยวแปะไว้ให้เดี๋ยวแปะไว้ให้
ใช่เดี๋ยวแปะไว้เอ่อ at Twitter at lccswu ได้เลยถ้าเป็น Twitter นะแล้วก็แบบสามารถแบบเข้าไปดูที่แบบ
อ๋อ ตามตัวเลย
hashtag lccswu ใน Twitter ก็ได้ใช่
อืมค่ะนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว LCC นะคะ สวูนั่นเองนะคะก็เป็นแบบอินเตอร์สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคะแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะคะก็ให้กด Subscribe ช่อง LADYGUNNY ด้วยนะคะใครมาดูแล้วชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะพี่กิ๊ก
กดไลค์ค่ะ
อ่าแล้วก็อย่าลืมกด
แชร์
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย